สิบ เรื่องจริงที่คุณไม่รู้ MK สุกี้ MK เป็นแบรนด์ร้านอาหารสุกี้ที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน อาจกล่าวได้ว่าแทบทุกเทศกาลสำคัญหรือวันสำคัญของครอบครัว จะมีคนเข้าไปรับประทานกันอย่างหนาแน่น ซึ่งหลายๆ คนน่าจะเคยทานสุกี้แบรนด์ดัง MK อย่างแน่นอน โดยจุดเด่นของ MK ก็คือการสร้างประสบการณ์ดีๆ ทางด้านการบริการและคุณภาพของอาหารมาโดยตลอด จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่แม้จะมีชาบูสุกี้ร้านอื่นๆ เกิดขึ้นมากมาย แต่ MK สุกี้ก็ยังยืนความเป็นที่หนึ่ง วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม ก็มีเรื่องราวน่าสนใจที่จะนำเสนอ โดยเป็นเรื่องราวของ MK ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อน หนึ่ง เจ้าของคนแรกเป็นชาวฮ่องกง เจ้าของเดิม MK สุกี้ก็คือนักธุรกิจชาวฮ่องกงที่ชื่อว่ามาคองคิงยี ที่ต้องย้ายครอบครัวไปอยู่บอสตันประเทศสหรัฐอเมริกา จึงได้ขายกิจการต่อให้คุณป้าทองคำเมฆโต นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ MK ที่มีเจ้าของเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ จึงเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า ในห้องแถวหนึ่งคูหาที่สยามสแควร์ซอยสาม สอง จุดดึงดูดลูกค้าไม่ได้ขายแค่สุกี้ หลังจากนั้น MK ภายใต้การดูแลของคุณป้าทองคำ ร้านอาหาร MK ก็รุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ และมีลูกค้าประจำแวะเวียนมาบ่อยๆ จนต้องขยายร้านเป็นสองคูหา เพราะถูกใจในฝีมือการทำอาหาร และใจรักการบริการของป้าทองคำ โดยอาหารที่ขึ้นชื่อในตอนนั้น เช่น ข้าวมันไก่ เนื้อตุ๋น ผัดไทย ผัดขี้เมา เนื้อย่างเกาหลีเตาถ่าน ยำ จึงทำให้ร้านสุกี้มีลูกค้าจำนวนมาก สาม สาขาแรกเปิดในเซ็นทรัลลาดพร้าว จุดเปลี่ยนสำคัญของ MK เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ลูกค้าประจำของร้านคนหนึ่ง คุณสำริดจิราธิวัฒน์ ผู้ร่วมก่อตั้งห้างเซ็นทรัล และประธานบริษัทในยุคนั้น ได้เชิญชวนให้คุณทองคำไปเปิดร้านอาหารไทย ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว ซึ่งเธอเองก็ตอบตกลง และใช้ชื่อร้านว่า กรีน MK กระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คุณสำริดจิราธิวัฒน์ก็ชวนคุณป้าทองคำอีกครั้ง ให้ไปเปิดร้านสุกี้ MK สาขาแรกที่เซ็นทรัลลาดพร้าว บนพื้นที่ หนึ่งพัน ตารางเมตร และปรากฏว่าขายดีมาก มีลูกค้าเข้ามากินอยู่ตลอดวัน โดยในช่วงนั้นมีลูกสาวลูกชายและลูกเขยของป้าทองคำเข้ามาช่วยบริหารจัดการร้านจนกระทั่งร้านขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง สี่ เปิดสาขาแรกต่างประเทศที่ญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ร้าน MK เปิดสาขาแรกในต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้เข้าทำสัญญาแฟรนไชส์เพื่อรับสิทธิ์ดำเนินธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิในไทย จากบริษัทพีนัสจำกัด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้เข้าทำสัญญาแฟรนไชส์เพื่อรับสิทธิ์ดำเนินธุรกิจร้านอาหารญี่ปุ่น มิยาซากิ และปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก MK ฉลองครบ สี่ร้อย สาขา และขยายสาขาไปยังประเทศสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยมีฤทธีรักโกเมน ลูกเขยป้าทองคำ เป็นประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท MK Restaurants Group จำกัดมหาชน ห้า เปิดสาขาครบ หกร้อย แห่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้าน MK ขยายสาขาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ร้าน MK มีสาขามากกว่า หกร้อย แห่งทั่วประเทศ ญี่ปุ่นอีก สามสิบสอง แห่ง เวียดนาม ห้า แห่ง ลาว สอง แห่ง สิงคโปร์ เจ็ด แห่ง และกำลังขยายไปยังเมียนมา กัมพูชา อินโดนีเซีย และมาเลเซีย โดยนอกจากสาขาแบบทั่วไปแล้ว MK ยังเปิดให้บริการร้านสุกี้ยากิคุณภาพสูงบุฟเฟ่ในชื่อ MK Grow Restaurant ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และร้านสุกี้ยากิเพื่อสุขภาพในชื่อ MK Life ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หก มีธุรกิจร้านอาหารในเครือกว่า สิบ แบรนด์ ปัจจุบัน MK มีร้านอาหารแบรนด์ต่างๆ ในความดูแลมากกว่า สิบ แบรนด์ อาทิ MK มีทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสาม สาขาทั่วประเทศไทย ญี่ปุ่น สามสิบสี่ สาขา เวียดนาม เก้า สาขา ลาว สอง สาขา ร้านอาหารยาโยอิในไทยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สาขา และสิงคโปร์ สิบ สาขา ร้านอาหารมิยาสกิในไทยมี ยี่สิบสาม สาขา และลาว หนึ่ง สาขา ร้านฮากาตะราเมน หก สาขา ร้านอาหารไทยณสยาม หนึ่ง สาขา ร้านอาหารไทยเลอสยาม สาม สาขา ร้านเลอเพอร์ทิส สาม สาขา ร้านบิซซี่บ็อก แปด สาขา ร้าน MK Harvest หนึ่ง สาขาในไทย และ MK Go MK Rice ล่าสุดได้เข้าซื้อกิจการของแหลมเจริญซีฟู้ด ปัจจุบันมีสาขามากกว่า ยี่สิบหก สาขาทั่วประเทศ เจ็ด MK และยาโยอิ แบรนด์หลักสร้างการเติบโต หลังเกิดโควิด สิบเก้า นโยบายของ MK คือการขยายสาขาของแบรนด์ที่มีความแน่นอนได้แก่ MK และยาโยอิ ซึ่งเป็นหัวหอกในการสร้างการเติบโต โดยหลักๆจะเน้นเข้าไปเปิดในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงน้อย ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เช่น ศูนย์การค้าหรือตามแหล่งชุมชนหนาแน่นเป็นต้น ควบคู่กับทำแคมเปญพิเศษทางการตลาด ร่วมกับพาร์ทเนอร์ต่างๆ โดยเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ร่วมมือกับแบรนด์ชานมไข่มุกเสือพ่นไฟนำสองเมนูคือ นมสดพี่เสือพ่นไฟ และชานมพี่เสือพ่นไฟ เข้ามาจำหน่ายในร้าน MK ทุกสาขาทั่วประเทศ เป็นระยะเวลา สอง เดือน และต่อไปก็จะมีแคมเปญใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แปด ขายแฟรนไชส์ MK สุกี้ ยาโยอิ มิยาซากิ ในต่างประเทศ ปัจจุบันบริษัทใช้ สาม แบรนด์หลักได้แก่ MK สุกี้ ยาโยอิ และมิยาสกิ เป็นหัวหอกในการทำตลาดต่างประเทศได้แก่ ญี่ปุ่น เวียดนาม และลาว มีทั้งในรูปแบบของการไปลงทุนเอง และขายแฟรนไชส์ให้กับนักลงทุนหรือผู้ประกอบการที่สนใจ เก้า MK มีรายได้ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบว่าบริษัท MK Restaurant Group จำกัดมหาชน มีผลการประกอบย้อนหลังดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รายได้รวม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบเก้า ล้านสามแสนสามหมื่นสาม บาท กำไร สองพันเจ็ดสิบเอ็ด ล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าสิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้รวม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปด ล้านห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปด บาท กำไร สองพันสามร้อยสิบเก้า ล้านสามแสนเก้าหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบสอง บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้รวม หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบห้า ล้านสามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท กำไร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านหกพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้รวม หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท กำไร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาท โดยสัดส่วนรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แบ่งเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจากร้านสุกี้ MK Restaurant MK Go และ MK Life สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาจากร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มาจากร้านอาหารอื่นๆ เช่น มิยาซากิ ฮากาตะ เลอสยาม ณสยาม สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาจากรายได้อื่นๆ สิบ Transform ธุรกิจสู่อีคอมเมิร์ซและโลจิสติกส์ เป้าหมายของคุณฤทธิ์ที่ให้สัมภาษณ์ marketing คือ อยากเห็น MK ในอีก ห้า ปีข้างหน้าว่า MK จะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมร้านอาหารที่นำส่งคุณภาพที่ดีในทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจขนส่ง โดยบริษัทได้ co-brand ร่วมกับ M Senco ซึ่งเป็นบริษัทที่ MK ไปร่วมทุนกับ Senco ซึ่งเป็นบริษัทด้านโลจิสติกส์เบอร์สองของญี่ปุ่น ซึ่งมีโนว์ฮาวเรื่องของการขนส่งสินค้าข้ามประเทศ ขณะที่ MK มีหน่วยธุรกิจในการจัดส่งอาหารของตัวเองทางรถยนต์อยู่แล้ว แต่ยังไม่มีขนส่งทางเรือ อากาศ รถไฟที่สามารถขนส่งไปต่างประเทศได้ และทั้งหมดนี้คือ สิบ เรื่องจริงที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับ MK สุกี้ที่อยู่เคียงคู่กับคนไทยมายาวนาน ซึ่งปัจจุบันกำลังเป็นกระแสมาแรงมากในโลกโซเชียล
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ